ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้อัญญาครูบาอ่อนน้อยก็ได้โอกาสมาที่ศูนย์เรียนรู้พอเพียง ที่ตำบลบ้านเหล่าเนาะของคุณพ่อ ทองปุ่น ข้างวงเนาะที่บ้านเหล่าแล้วก็มาที่ สวนของท่านเนาะ ก็สวยงามเนาะ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วก็จะแบ่งเป็นฐานเป็นฐานเป็นฐานไป ทุกๆจุดเนาะก็จะมีการปลูกผักเนาะ วันนี้ก็เลยเอา แนวทาง ธรรมะพอเพียงเนาะก็คือ ธรรมะปลูกผักก็คือปลูกสติปัญญาเนาะปลูกผักก็คือปลูกสติปัญญา ก็คือ ปลูกผักปลูกสติปัญญาเนี่ยคือหนึ่งในวิถีแห่งการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะการปลูกผัก คือหนึ่งในวิถีแห่งการปฏิบัติธรรมอันนำมาซึ่งศีลสมาธิปัญญาเช่นการไม่ใช้สารเคมีการไม่ฆ่าสัตว์อย่างนี้สิ่งเหล่านี้คือการฝึกสติ ไม่ให้ผิดศีลและก่อให้เกิดความเมตตา การใช้เวลาบำรุงรักษาแปลงผักนั้นก็คือการกล่อมเกลาและเยียวยาจิตใจของตัวเองเนี่ยด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนอันมีผลช่วยลดความโกรธความโลภความหลงความกลัวความหมองเศร้าการ ปลูกผักนี้ก็ยังทำให้เข้าใจสัจธรรมแห่งความไม่เที่ยงนะเช่นได้เรียนรู้การ แปรรูปต่างๆนั่นคือการหมัก เพื่อเอาไปทำ ปุ๋ย ปลูกผักก็ดีนะให้เห็นความปฏิสัมพันธ์โยงใย กันของวัฏจักรชีวิตเช่น เมื่อมีแสงอาทิตย์ก็จะมีแม่น้ำเมื่อมีผืนดินมีต้นไม้มีคนปลูกผักก็มีผักผลไม้ นอกจากนี้ยังได้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเพราะการปลูกผักนั้นบรรดาคนที่ปลูกก็จะกังวลล่วงหน้าว่ากลัวจะปลูกแล้วไม่พอกินแต่ความจริงกลับพบว่ามันมีมากเกินจะกินไหวพวกเขาก็จะนำไปแจกจ่ายแก่เพื่อนบ้านใกล้เคียงก่อให้เกิดกัลยาณมิตรในชุมชนในขณะที่จิตใจตัวเองก็มีความสุข มีความปีติ สุขจากการให้และการทลายจิตใจกังวลความหวงแหน และห่วงใยตนเองจนเกินไปว่ากลัวจะไม่มีกินอันนี้ก็เป็นธรรมะเนาะใน การที่ เราปลูกผัก ธรรมะปลูกผัก ธรรมะกับความพอเพียง นี่ปลูก ผัก ปลูกสติก็เลยใช้ครับสโลแกนว่าปลูกผักปลูกสตินี่ก็
ก็มีบายสีพร้อม
เลี้ยงปลาด้วยในบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกข้าวในที่นั้น เนาะนอกจากนี้ก็
วิถีพอเพียง
ยังลูกๆหลานๆก็ได้รับอากาศที่
หลานน้อยก็มาบ่เนี่ยฮะ
ปลอดโปร่งเนาะ อากาศที่ปลอดโปร่งหลานน้อยก็มาเล่นด้วยที่ทุ่งนา ต้นไม้แล้วก็มี สติให้อ่านด้วยมีให้อ่านโดยลงมือทำคือคำตอบถ้าลงมือทำทำอะไรก็สำเร็จนี่ก็เป็นแปลงผักเนาะแปลงผัก หน้าบ้านเนาะเป็น ตู้เย็นหน้าบ้าน ตู้เย็นหน้าบ้านก็คือปลูกผักไว้หน้าบ้าน นี่ ก็จะเป็นป้ายนะเป็นป้ายศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล แล้วก็จะมีป้ายการดำเนินการยังไง ก็มีทิวทัศน์มุมสวยๆให้เราไปถ่ายรูปนะ นี่ก็ไปถ่ายรูปเหมือนกัน พอไปก็ได้มุมสวยๆบรรยากาศ สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจลูกหลานก็ปลูกแขนไป ฉะนั้นวันนี้เนาะยาคุบ้าน้อยก็เอาบรรยากาศของการ ไปสวนวันนี้เอามาฝากเราท่านทั้งหลายใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร